สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะคะ ใครมาดูแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดให้แม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้แม่ค้ามาขายชุดออนไลน์จ้า นี่เลยนะจ๊ะชุดนำเข้าจากจีนนะคะ ชุดนี้ราคา 199 บาท วันนี้เราไม่ขายเราจะขายกันที่ 350 บาทกันไปเลยนะจ๊ะ ดูซะก่อน ข้างหลังเรียบร้อย ข้างหน้าเรียบร้อยมิดชิดเหมาะกับการที่จะไปวัดไปวามากเลยนะคะ ทุกคนอ่ะใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดเดี๋ยวนี้เลยนะจ๊ะทุกคนนี่เห็นไหมวันนี้เรามีชุดกันมาถึง 180 ชุดเลยนะจ๊ะใครชอบชุดไหนก็ F กันไปเลยนี่ชุดนี้นะจ๊ะชุดแรก ชุดเข้าวัดจ้า ต่อเลยจ้าชุดที่2นะจ๊ะชุดหวานๆใครชอบหวานๆต้องทางนี้เลยจ้าชุดสไตล์เจ้าหญิงไม่มีวังนะจ๊ะนี่โอ้โห ซื้อชุดนี้แถมหมวกให้ฟรีเลยนะจ๊ะหมวกก็500แล้วนะจ๊ะนี่ชุดนี้เราขายเพียง100 บาทเท่านั้นใคร FF มาได้เลยนะจ๊ะอ้าวขวัญฤดีขวัญฤดี F ได้จ้าขวัญฤดีเอาไปเลยนะจ๊ะใคร F ไม่ทันช่วยไม่ได้นะจ๊ะอาจ้า CF เสร็จแล้วแคปเลยนะจ๊ะขวัญฤดีแคปเลยจ้ากดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งแคปเสร็จแล้วกดหนึ่งนะจ๊ะขวัญฤดีอย่าลืม inbox ด้วยนะจ๊ะใคร F เล่นๆนะจ๊ะแบนนะจ๊ะแบ็คลิสนะจ๊ะประจานหน้าหนึ่งเลยโอเคขวัญฤดีได้ไปนะจ๊ะต่อไปเลยนะจ๊ะชุดต่อไปมีอีกเยอะใครยังไม่ได้ เตรียมตัวรอนะจ๊ะนี่จ้าชุดต่อไปชุดแม่จ้าอันนี้คือชุดแม่นะจ๊ะโอ้โหใส่ไปเดินตลาดชิลๆเลยนะจ๊ะใบเฟิร์นใบเฟิร์น F อ้าวยังไม่ได้บอกราคาเลยจ้าชุดนี้ 1,220 บาทเราไม่ขายจ้าเราขาย50 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะถูกเป็นขี้เลยจ้าไม่มีร้านไหนถูกกว่าร้านนี้แล้วนะจ๊ะใครอยากได้ F มาเลยใบเฟิร์น50 บาทใบเฟิร์น capture เลยนะจ๊ะใบเฟิร์น50 บาทนะจ๊ะชุดนี้50 บาทนี่เลยจ้ะมีคนถามค่าส่งเท่าไหร่คะพี่อ๋อค่าส่งธรรมดา 1,000 นะจ๊ะ EMS 2,000 จ้า มา รีบๆเลยนะจ๊ะจะหมดแล้วนี่ชุดนี้ใส่ไปเล่นแอโรบิกก็ได้เลยนะนี่เขาเรียกว่าอะไรโยคะโยคะโอ้ยแก่แอโรบิกโอเคต่อไปกันเลยชุดต่อไปกันเลยนะจ๊ะทุกคนนี่เลยจ้าชุดนี้แอบเซ็กซี่เล็กๆนะจ๊ะชุดนี้ เห็นไหมนี่ไม่ธรรมดาชุดนี้ชุดนี้เอาไว้ไปลำไทเก๊กก็ได้เลยนะจ๊ะทุกคนนี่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 เห็นไหมเป้าไม่แตกแน่นอนซิปไม่ปีนะจ๊ะนี่ยืดหยุ่นดีมากผ้านี่นำเข้าจากอิตาลีเลยนะนี่เป็นไงเป็นไงชุดนี้ขายถูกเวอร์เวอร์แค่19 บาทเท่านั้นนี่เห็นไหมนี่นี่ผ้าโอ้โหเด้งดึงดังเลยใส่ไปนี่รับรองสวยแน่นอนใครอยาก F ใครอยาก F อ้าวน้องเจนเจนนี่โอ้โหเจนนี่ก็มาด้วยจ้ะเจนนี่ F เลยจ้าเจนนี่F เลยใช่ไหม กี่บาทนะตะกี้บอกไปเท่าไหร่นะ19 บาทโอเคโอ้โหขายแบบนี้ไม่ได้กำไรแน่นอนถูกกว่าขึ้นมอเตอร์ไซค์วินอีกจ้า มาใครเข้ามาที่หลังนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ้าวผิดงาน <laughs> นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอย่าลืมนะละกดใช้กดแชร์ด้วยนี่เห็นไหมถ้ายากก็มานะจ๊ะอย่าลืมนะจ๊ะใครมาที่หลังนั่นแหละจ้ากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์กดรัวๆกันเลยจ้าหัวใจไม่มีเลยจ้าโอ้โห นี่คุยเหมือนคนบ้านะจ๊ะไม่มีคน F เลยเหรออ๋อ F ไป 4-5 ตัวแล้วโอ้ย นี่เห็นไหมท่ามันก็มา เห็นป่ะชุดนี้น้องอะไรได้ไปนะน้องเจนนี่โอเค โอ้โหชุดสวยมากแถมกระเป๋าให้อีก1ใบเลยนะจ๊ะสำหรับน้องเจนนี่ โอเค ชุดต่อไปไม่พูดมากเจ็บคอ ชุดนี้ชุดคุณแม่อีกแล้วจ้าชุดคุณแม่โอเคใครมีแม่ซื้อฝากแม่นะจ๊ะชุดนี้ ชุดนี้ขอแพงนิดนึงนะคะพี่ปอรับมาแพงมากๆเลยค่ะชุดนี้ขอขาย 12,500 บาทเท่านั้นเองนะคะเพราะว่าชุดนี้นะคะเย็บเองตัดเองนะคะเย็บด้วยมือนะคะโอ้โหเส้นด้ายนี่คือแบบเหนียวนุ่มชุ่มชื่นมากเลยค่ะโอ้โหพี่ปอนี่มันเส้นด้ายหรือขนมปังคะโอ้โหดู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 โอ้ยใส่ไปรอแฟนรับรองแฟนรีบมาด่วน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 เลยจ้านี่นั่ง 3-4 ชั่วโมงรับรองชุดไม่มีเปียกนะจ้าชุดไม่มียุ่ยไม่มีย่นเลยจ้า ไม่ต้องซักไม่ต้องรีดนะจ้าชุดนี้หอมตลอด 24 ชั่วโมงนะจ้านี่เห็นไหมดูข้างหลังรับรองโอ้โห ใส่แล้วหุ่นดีเป็นบ้าเลยจ้า ใครอยากได้ชุดนี้ F มานะจ๊ะ มีคน F แล้วจ้าน้องหญิงน้องหญิงน้องหญิงมา F ไปเลยนะจ๊ะชุดนี้ไม่ธรรมดาซื้อชุดแถมร่มด้วยนะจ๊ะนี่เห็นไหมซื้อชุดแถมร่มที่ไหนมีไม่มีขายมีที่นี่ที่เดียวจ้า เท่านั้นยังไม่พอนะจ๊ะถ้าเราเบื่อแล้วจากร่มกลายเป็นพัดได้เลยจ้านี่พัดเย็นๆรอแฟนนะจ๊ะแฟนไม่มาแฟนไม่มาไม่เป็นไรจ้าชุดสวยยืนรอแฟนคนต่อไปได้เลยจ้าโอเคน้องหญิงแคปเจอร์นะจ๊ะโอเคชุดต่อไปนะคะชุดนี้จะบอกว่าเหมาะแก่สาวซึ่งเป็นสายแว้นมากนะจ๊ะขึ้นมอไซค์รับรองตูดไม่ปีไม่ฉีกแน่นอนจ้านี่ผ้าของเราบอกแล้วนำเข้านะจ๊ะชุดนี้นำเข้าจากจีนนะจ๊ะนี่จีนขาย55จ้ะเราเอามาบวกกำไรนิดหน่อยนะจ๊ะชุดนี้เราขาย500เท่านั้นเองนะจ๊ะนี่ค่าน้ำมันมันแพงนะจ๊ะทุกคนต้องเข้าใจนิดนึงอ่ะ เฮ้ยดูดูใส่ไปนอกจากใส่ไปแว้นเรายังใส่ไปเต้นนะคะเที่ยวผับเที่ยวบาร์โอ้ยโต๊ะข้างๆมองตะลึงตึงโป๊ะเลยจ้ะนี่เห็นไหมโอ้ยเต้นรับรองชุดไม่ขาดแน่นอนอ่ะใคร FF มานะจ๊ะชุดนี้500 บาทเท่านั้นจ้ะมีของแถมไหมคะพี่ปอนี่เลยจ้ะแถมไม้ไล่ยุงด้วยนะจ๊ะนี่ใครซื้อตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษแถมไม้ไล่ยุงให้อีกต่างหากนะจ๊ะอ้าวรีบ F เข้ามาเลยจ้าเท่านั้นยังไม่พอนะจ๊ะแถมพัดให้อีกหนึ่งอันนะจ๊ะนี่เผื่อโต๊ะข้างๆตดนะจ๊ะเราจะได้พัดจะได้ไม่เหม็นนะจ๊ะ ชุดนี้ใคร F อ้าวน้องจูเนียร์โอ้โหจูเนียร์ F ไปแล้วจ้าเสียใจด้วยสำหรับคนที่ F ไม่ทันนะจ๊ะ มาเลยจ้า ต่อไปนะจ๊ะชุดต่อไปนี่เลยโอ้โหสำหรับสาวแซ่บแซ่บเวอร์นะจ๊ะนี่ต้องชุดนี้เลยนะจ๊ะสีชมพูหวานแหวววันนี้พี่ปอมาขายในธีมฟ้าชมพูนะจ๊ะนี่ชุดนี้ใส่แล้ว LS แน่นอนเห็นไหมนี่ใครใส่รับรองพุงไม่มี ดูข้างหน้าธรรมดานะจ๊ะข้างหลังโอ้โหแหวกไปยันนู่นเลยจ้ะไส้ติ่งเลยจ้ะโน่นแหวกขึ้นไปข้างบนข้างล่างนี่ค่ะตอนแรกพี่ปอว่าจะแหวกซ้ายแหวกขวานะจ๊ะแต่ไม่พอแล้วเอาแค่นี้พอกะแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วนะจ๊ะ เน่เน่เน่เขาเรียกว่าชุดอะไรชุดได้แฟนแน่นอนใส่ชุดนี้ไปรับรองอ่ะ F มาเลยนะจ๊ะชุดนี้เท่าไหร่คะพี่ปอยังไม่ได้บอกราคาอย่าเพิ่งรีบ F นะจ๊ะชุดนี้เบาๆมากจ้า 1,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะนี่แถมร่มให้ด้วยแค่ร่มก็คุ้มแล้วร่มของเราราคา 30,000 บาทนะจ๊ะซื้อมาจากอิตาลีโอ้โหแพงมากพี่ปอนี่ ของนำเข้าเยอะมากใช่ตอนนี้ต้องขายของกินแล้วจ้ะที่บ้านอ่ะมาซื้อชุดแถมร่มนี่นอกจากร่มอันนี้ไม่ธรรมดาทำไมถึง 30,000 ทำเป็นหมวกได้ด้วยนะจ๊ะโอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆรีบ F รีบ F มา แถมกระเป๋าอีกโอ้โหวันนี้หมดตัวจริงๆกระเป๋าใบนี้ก็ต้อง 150,000 แล้วนะจ๊ะโอ้โห perfect อ่ะใครรีบ F มาเลยนะจ๊ะชุดนี้ 1,000 บาท โอเคค่ะแล้วก็มาถึงชุดสุดท้ายกันแล้วนะจ๊ะชุดนี้เลยจ้าชุดคนท้องนะจ๊ะชุดคุมท้องใครอยากท้องให้ซื้อชุดนี้ไปนะจ๊ะซื้อวันนี้พรุ่งนี้ท้องเลยจ้ะท้องโดยไม่ต้องมีสามีเลยนะจ๊ะชุดนี้ใครอยากได้ F มาเลยนะคะเป็นชุดที่พิเศษที่คุณแม่ต้องการคุณแม่ต้องการมากค่ะชุดนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่ปอชุดนี้อย่าเพิ่งพูดราคานะคะเรามาดูถึงของแถมกันก่อนชุดนี้แถมอะไรบ้างแถมเตียงแถมอะไรอีกอ่ะยังไม่มา <laughs> มาแล้วจ้ะแถมรถเข็นนะจ๊ะนอกจากนั้นเรายังแถมอะไรอีกเดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะจ๊ะนี่เลยจ้ะซื้อชุดนี้นะจ๊ะนอกจากจะซื้อและท้องนะจ๊ะยังได้ลูกไปอีกหนึ่งคนเลยจ้ะ ชุดนี้เท่าไหร่พี่ปอขอแค่10,000 เดียวเท่านั้นใครอยากได้ F มาเลยนะจ๊ะกดชกรอ๋อกดชกรอยากได้กดชกรอยากได้พี่ปอคะหนูอายุ12ซื้อชุดนี้ไปหนูจะท้องหรือเปล่าคะโอเคท้องแน่นอนจ้ะซื้อไปเลยนะจ๊ะชุดนี้ใครใส่ก็ท้องได้นะจ๊ะโอเครับรองอ่ะ F มา F มากดชกรไม่เอาละโอ้โหกดชกรไม่เอาใครจะเอาต่อใครเอาต่อ เอาพิมพ์ชนกพิมพ์ชนกได้ไปนะจ๊ะพิมพ์ชนกโอเค โอเคเหนื่อยแล้วมากเลยวันนี้ จบไลฟ์นะจ๊ะอย่าลืมโอนตังค์ให้พี่ปอด้วยนะจ๊ะที่ inbox นะจ๊ะอย่าให้ตามนะจ๊ะถึงบ้านนะไปละจ้า